วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับฟุตบอลยูโรครับ ก็เดินทางมาสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับจะมี สอง คู่เน้นๆสำหรับศึกฟุตบอลยูโร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันเลย คู่แรกครับจะเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์วันนี้จะพบกับทางฝั่งของอิตาลีคู่นี้ครับ head to head เคยเจอกันเมื่อ สาม ปีที่แล้วในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซน ยุโรปก็เสมอกันไปทั้ง สอง เกมเลย ส่วนทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ครับโอ้โหผ่านเข้ารอบมาด้วยการจบอันดับ สอง ของกลุ่ม เอ จากผลชนะฮังการี สามหนึ่ง เสมอสกอตแลนด์ หนึ่งหนึ่ง และเสมอเจ้าภาพเยอรมนี หนึ่งหนึ่ง สภาพทีมวันนี้ครับจะไม่มีซิลวานวิทเม่แบ็คขวาที่ติดโทษแบนคาดว่าเลโอนิดัสสเตอร์จิยูจะลงตำแหน่งวิงแบ็คขวาแทน เน้นความเหนียวแน่นและก็เน้นเกมรับไว้ก่อน ส่วนสภาพความพร้อมผู้เล่นหลักๆคนอื่นๆครับของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยานซอมเมอร์ มานูเอล อาคาจี ริคาโด โรดริเกสครับ แล้วก็ทางฝั่งของกานิชาก้า แล้วก็แดนเอนดอย ลูเบนวาก้าครับ แล้วก็เบนเอมโบโม วันนี้พร้อมลงสนามให้กับทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนอิตาลีครับ ลูเซโน สเปรอติเทรนเนอร์อิตาลีพาทีมเกือบไม่รอดเหมือนกันสำหรับในรอบแบ่งกลุ่มดีที่มาเสมอทางฝั่งของโครเอเชียได้ในนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด ทำให้อิตาลีเนี่ยผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับ สอง ของกลุ่ม บี สภาพทีมครับวันนี้จะขาดริคาโด คอลาฟิออรี่กองหลังตัวหลักติดโทษแบนคาดว่าจะใช้จาลูก้ามันชินีจะได้ลงแทนส่วนแนวรุกครับจาลูก้าคามาคากับเฟเดริโกเคียซ่าที่นั่งสำรองเกมล่าสุดมีโอกาสกลับมาเป็นตัวจริงสูงมาก สำหรับผู้เล่นตัวหลักของอิตาลีครับวันนี้ก็พร้อมยังลงสนามให้กับทางฝั่งอิตาลีได้จาโรจิดันนาลาม่าครับมาเตโอดาเมียแล้วก็จาลูก้ามันชินีเล็กซานโดบาสโตนี่ครับโจนี่ดิลอเซนโซริคาโนบาเลล่าครับจอร์จินโยลอเซนโซเปเลกินี่มัตติเฟเดริโกดิมาโกเฟเดริโกเคียซ่าจาลูก้าคามาคาวันนี้พร้อมลงสนามให้กับอิตาลีทั้งหมดเลย สวิตเซอร์แลนด์ครับมีฟอร์มที่ดีในรอบแบ่งกลุ่มครับจุดเด่นอยู่ที่เกมรับเหนียวแน่นและรัดกลุ่มหน้าที่อิตาลีครับเกือบเอาตัวเองไม่รอดในกลุ่มหนักแล้วก็ Group of Death เนี่ยแต่ก็ผ่านมาได้แบบหวุดหวิดเหมือนแบบการปลดล็อกและอาจจะได้เห็นอาซูรี่ครับที่แข็งแกร่งขึ้นในรอบน็อกเอาท์ถ้าคิดว่าวันนี้จะมีฝั่งแพ้ชนะยังเชื่อใจที่ทางฝั่งของอิตาลีมากกว่าด้วยความที่มีซูเปอร์สตาร์และระบบทีมที่ค่อนข้างดีกว่านิดนึงวันนี้ครับให้มองไปที่ทีมชาติอิตาลีได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับให้มองไปที่เยอรมนีเจ้าภาพครับจะพบกับทางฝั่งของเดนมาร์กคู่นี้ครับ head to head เคยเจอกันเมื่อฟุตบอลกระชับมิตรเมื่อสามปีแล้วก็จบผลลงจบด้วยเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของเยอรมันครับในรอบคัดเลือกพวกเขาชนะไปสองเกมเสมอไปหนึ่งเกมโดยชนะสกอตแลนด์ในนัดเปิด สนามเนี่ยห้าประตูต่อหนึ่งชนะฮังการี สองศูนย์ และก็ตามตีเสมอสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กเข้ารอบมาในอันดับสองของกลุ่มสี่โดยเสมอทั้งสามเกมเลยเสมอสโลวีเนียเสมออังกฤษแล้วก็เสมอเซอร์เบียเข้ารอบมาในประตูได้เสียที่ดีกว่าทางฝั่งของอันดับสามอย่างสโลวีเนีย นัดสุดท้ายครับของรอบแบ่งกลุ่มเจ้าภาพเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าทำได้แค่เสมอก็จริงครับแต่ว่าทำผลงานได้ตามเป้าด้วยการจบตำแหน่งจ่าฝูงอย่างไรก็ตามครับก่อนลงสนามวันนี้ยูเลียนนาเกลมันเทรนเนอร์จะหมดสิทธิ์ใช้ทางฝั่งของแนวรับอย่างโจนาธานทาที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองและครบโควต้าแล้ว อันโตนิโอลูดิเกอร์ครับที่เจ็บต้นขาต้องรอเช็คความฟิตซึ่งเจ้าตัวครับไม่พร้อมจริงๆคาดว่าคู่เซนเตอร์วันนี้จะเป็นนิโกชลอตเตอร์เบสจัดฝั่งทางฝั่งของดอร์ทมุนด์แล้วก็เวเดมาอันตอสจากทางฝั่งของสตุตการ์ดได้ลงคุมหลังบ้านร่วมกันขณะที่แดนน่าครับมีลุ้นจะได้เห็นนิโคลัสฟุกครูซจากดอร์ทมุนด์ครับที่ล่าสุดลงมาเป็นสำรองและยิงประตู ตีเสมอให้กับทางฝั่งของ เยอรมันได้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับที่คาดว่าจะลงสนามให้กับทางฝั่งของเยอรมันมานูเอลนอยเออร์ครับโยชัวเคมิดแล้วก็ชาร์ลอตเตอร์เบคครับยืนคู่กับอันตอสส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยแม็กซิมิเลียนมิเทลสตัดส่วนเซน อาส่วนกองกลางคู่กันครับใช้เป็นโรเบิร์ตอันดิกยืนคู่กับโทนี่โค้ดแนวรุกครับอีคายดุนกุนโดกันยามามูเซล่าครับฟอร์เรนเวสแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นนิคลาสฟุกคุกส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กครับลูกทีมของแคสเปอร์ยุสมานผ่านเข้ารอบโดยไม่ชนะใครเลยครับเสมอทั้งสามเกมแต่ยังดีพอครับในการผ่านเข้ารอบได้สำเร็จปัญหาใหญ่ก่อนลงเตะเลยวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้มาร์เทน อายุนมัน กองกลางของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองทำให้วันนี้พี่ใหญ่อย่างโทมัสเดลานี่ครับจากอันเดอร์เลชในวัยสามสิบสองปีเนี่ยจะได้โอกาสลงทำหน้าที่แทนส่วนที่เหลือครับจะเป็นนักเตะเซตเดิมๆบูนำทัพโดยคริสเตียนอิลิกเซน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงให้กับเดนมาร์กครับแคสเปอร์ชไมเคิลวันนี้พร้อมลงเฝ้าเสาครับโย โยอาคิมแอนเดอร์เซนครับแล้วก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดอังเดสคริสเตนเซนอเล็กซานเดอร์บาร์ครับ ปีเอลเอเมียฮอยเบิร์กครับแล้วก็โยอาคิมเมเล่คริสเตียนอิลิกเซนส่วนหน้าคู่ครับใช้เป็นลาสมุสฮอยลูนยืนคู่กับโยนัสวินครับ ต้องบอกว่าก่อนเกมพบกันทั้งสองทีมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการจัดทัพไม่ต่างกันเลย แต่สุดท้ายแล้วครับด้วยขุมกำลังที่ใหญ่และมีศักยภาพมากกว่าทำให้อินซีเหล็กครับทีมเจ้าภาพยังครองความได้เปรียบอยู่พอสมควร โดยเฉพาะในเรื่องเกมรุกที่มีความหลากหลายในการเข้าทำแบบสุดๆ จึงมองว่าครับทีมเต็งหนึ่งพร้อมเดินหน้าบุกเพื่อคว้าชัยชนะ ขณะที่เดนมาร์กเองครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเห็นได้ว่ายังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันมากนักซ้ำร้ายครับนักเตะที่ขาดหายไปวันนี้คือห้องเครื่องไดนาโมประจำทีมอีกด้วยครับยังมองว่าน่าจะเสียศูนย์ค่อนข้างเยอะยังไงครับวันนี้ให้มองไปที่เจ้าภาพเยอรมันได้เลยครับ สรุปครับสองคู่ฟุตบอลยูโรครับให้มองไปที่อิตาลีแล้วก็ทางฝั่งของเยอรมัน ก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มครอบครัว วี พี เจมเต็มข้อครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยหรือว่า at sign ครับ add ไลน์มาได้ที่ แอท เจ เอส ซี ซี มี at sign นำหน้าด้วยเข้าตอนนี้ครับรับเสื้อฟุตบอลยูโรเอาไปใส่เชียร์ที่คุณเอาไปใส่เชียร์ทีมที่คุณชอบได้เลยเลือกทีมเองได้ทุกอย่างครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ